สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเอกในช่อง Djung TV นะครับ คลิปวันนี้นะครับโหไม่ถ่ายไม่ได้แล้วนะครับ ต้องมาอัปเดตสถานการณ์ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยที่รัฐวอชิงตันเกือบทุกเมืองอากาศร้อนจริงๆนะครับ ร้อนเป็นประวัติการณ์เลยที่ผมมาอัดคลิปวันนี้ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะฮะทำลายสถิติ all time high เลยนะครับ วันนี้ทุกๆที่เนี่ยขึ้นไป 100 กว่าๆองศาฟาเรนไฮต์ที่นี่จริง ๆ แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขา อุณหภูมิเนี่ยเขานับเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมาแปลงเป็นเซลเซียสให้คุณผู้ชมได้ดูอีกที แต่ละเมืองแต่ละที่นะครับ โอ้โห ขึ้นไปเป็นร้อยๆกว่าเลย ตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจว่าตอนนี้ผมอยู่ในโรงรถนะครับโรงรถนี่ อากาศดีกว่าในบ้านอีก ข้างนอกนี่ไม่ไหวเลย แดดแผดเผามาก คุณผู้ชมดูนะฮะ นี่เมื่อกี้พอดีผมเพิ่งออกไปส่งของมานะครับ ไปพอดีมีคนสั่งซื้อของใน eBay นะครับที่ผมขายของผมก็เลยขับรถออกไปส่งมานะครับ ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดเหมือนกัน แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วกลัวนะครับ เมื่อคราวที่แล้วที่โทรศัพท์มันร้อนมากแล้วก็อยู่ดีๆ มันก็shutdown ไปเลยนะครับ คราวที่แล้วต้องขออภัยด้วยโทรศัพท์เปิดไม่ติดเลยนะครับ มันร้อนจัดโหอยู่หน้าเตานี่คุณผู้ชมนี่มันร้อนสุดๆ หลาย ๆ ท่านนะครับที่คอมเมนต์มาบอกวิธีการต่างๆ ไม่ให้เหงื่อไหลเข้าหน้าเข้าตานะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เขียนคอมเมนต์มาแนะนำแล้วก็ห่วงให้ดูแลสุขภาพนะครับ เมื่อต้นปีนะคุณผู้ชมก็คงเห็นแล้วหนาวจัดหิมะตก ตอนนี้ร้อนจัดก็ไม่รู้ถ้าไปขายของนี่ไม่รู้จะเป็นยังไง คราวที่แล้วเนี่ยไลฟ์สดให้คุณผู้ชมดูกลับบ้านมานี่ภรรยาผมน็อกเลยนะครับ คือไม่ไหวเลยนะครับ น่าจะเป็นเพราะอากาศด้วยอากาศร้อนของที่เนี่ยมันไม่เหมือนที่เมืองไทย เมืองไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีความร้อนแบบร้อนชื้น ร้อนยังมีความชุ่มชื้นบ้าง แต่ที่เนี่ยมันร้อนแบบร้อนแห้งๆนะครับ ร้อนแบบแดดเผาไหม้เลย อย่างน้องนโมนะฮะผิวเนี่ยขนาดทาครีมนะฮะทาครีมกันแดดอะไรแล้วนะ ยังแบบลอกยังแตกหมดเลยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะ ตอนนี้ก็มันร้อนแห้งจริง ๆ นะครับ ที่อเมริกาเนี่ยรถเนี่ยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยตอนผม มาใหม่ๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้แอร์เลยแล้วรถผมก็ไม่มีแอร์ด้วยนะครับ ตอนนั้นเนี่ย คันแรกนี่ Honda Civic จำได้ ไม่มีแอร์ผมก็งงๆว่าทำไมรถไม่มีแอร์สมัยนู้นเนี่ยไม่ต้องใช้แอร์เลย ไม่จำเป็นเลยอย่างบ้านนี้ก็ไม่ต้องมีแอร์บ้านผมอันนี้ยังไม่มีแอร์เลยนะครับ หลังเนี้ยก็ต้องไปซื้อแอร์ต่างหากมาติดเป็นห้องๆไปแค่นั้นนะครับ ไม่ได้ว่ามีแอร์ทั้งบ้าน ผมคิดแล้วเนี่ยหลังจากนี้แล้วเนี่ยอาจจะต้องลงทุนติดตั้งแอร์แล้วนะครับ เพราะโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเหลือเกิน ตอนนี้มันอากาศมันร้อนขึ้นร้อนขึ้นทุกปี แต่ก่อนเนี่ยตอนมาใหม่ๆเนี่ยหิมะตกทุกปีนะครับ หลังๆเนี่ยก็บางปีก็ตกบางปีก็ไม่ตก แล้วรู้สึกว่าทุกปีเนี่ยจะร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะครับ ก็มีข่าวไฟไหม้ปีที่แล้วก็มีอะไรนะ ไฟป่าไหม้อะไรเงี้ย
The temperature there right now is 42 degrees Celsius. There is currently an excessive heat warning in effect.
42 นะครับ ขึ้นมา 42 heat warning เลยนะครับ เขาเตือนไว้เลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมออกไปส่งของนะครับ ขับรถไปในรถนะครับ อุณหภูมิคุณผู้ชม 116 องศาฟาเรนไฮต์ไปถึง 46 เลยนะครับ ก็จอดตากแดดเอาไว้ด้วย ขับรถออกไปส่งของนี่โอ้โหแทบตาย แอร์นี่แทบจะไม่ทำงานเลย คือในบ้านเนี่ยนะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมก็เลยไปเอาน้ำแข็งในตู้เย็นเนี่ยใส่กระมังตะกร้าไว้นะครับแล้วก็เอามาวางอยู่หน้าพัดลมคราวที่แล้วมีใครแนะนำนะบอกให้ผมซื้อพัดลมไอ อะไรนะความเย็นแบบอันนั้นนะไอน้ำตอนนี้ไม่ต้องหวังเลยนะครับพัดลมเนี่ยหาไม่ได้เลยนะครับตามห้างร้านเนี่ยคนไปแย่งซื้อกันหมดแอร์นี่ไม่เหลือเลยนะครับขายหมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็น้ำด้วยน้ำที่ Costco นี้หมดเกลี้ยงแล้วนะครับไอตอนโควิดนั่นกระดาษทิชชู่หมดแย่งกันซื้อกระดาษทิชชู่ตอนนี้แย่งกันซื้อน้ำนะครับพอช่วยได้หน่อยเพราะในบ้านเราเนี่ยไม่มีแอร์จริงๆแล้วมันไม่เคยจำเป็นเลยนะครับที่ว่าจะต้องหาแอร์มาใช้แต่มาประมาณสัก5ปีหลังเนี่ยนะครับเริ่มซื้อแอร์มาติดเฉพาะห้องแค่นั้นนะครับไม่ได้ติดทั้งบ้านแต่ว่าต่อไปนี้ต้องเริ่มคิดใหม่แล้วนะครับอาจจะต้องมีแอร์แล้วนะครับรัฐวอชิงตันนี่ทุกบ้านอาจจะต้องมีแอร์มีฮีเตอร์ไม่พออย่างเดียวนะครับต้องมีแอร์อย่างฮีเตอร์เนี่ย มีแน่นอนนะครับอันนี้ฮีเตอร์เนี่ยต้องมีแน่นอนเพราะว่ายังไงก็จำเป็นนะครับเพราะว่าที่นี่ก็เป็นเมืองหนาวนะครับบ้านใหม่ๆเดี๋ยวนี้ผมว่าเขาก็คงติดแอร์แล้วนะครับบ้านผมก็มีอายุ10กว่าปีมาแล้วนะครับ10กว่าปีที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องมีแอร์นะฮะเขาก็เลยไม่ได้ติดแอร์ไว้ในบ้านก็มีแต่พัดลมอยู่ตัวเดียวนะครับในห้องรับแขกเนี่ยเป็นพัดลมติดเพดานจริงๆอ่ะบ้านเราเมืองไทยเราเจออากาศร้อนๆอย่างนี้มาประจำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอแบบนี้บางทีก็ตั้งตัวไม่ทันอย่างวันก่อนนี้ก็มีข่าวนะครับข่าวคนจมน้ำเยอะผมก็สงสัยนะครับตอนแรกว่าเอ๊ะทำไมมีแต่คนจมน้ำเพราะว่าอากาศเนี่ยมันร้อนคนก็เลยไปกระโดดน้ำกันไปกระโดดน้ำเล่นกันก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอุณหภูมิในน้ำเนี่ยมันยังเย็นอยู่มันไม่ได้ร้อนตามอากาศอยู่ข้างนอกนะครับแล้วก็เกิดเป็นตะคริวกันแทบจะทุกวันเลยมีข่าวคนจมน้ำมีพ่อไปช่วยลูกอะไรเงี้ยอุณหภูมิในแม่น้ำเนี่ยมันยังเย็นอยู่ช่วงนี้ก็คนเนี่ยออกไปเล่นน้ำกันเต็มเลยรถจอดยาวมากเลยนะครับแถวบ้านผมเนี่ยมันจะมีแม่น้ำเป็นธารน้ำอยู่ตรงนั้นนะอันตรายนะครับต้องระวังนิดนึงน้ำมันเย็นมากเมื่อวานเนี่ยไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับไปซื้อของฝรั่งนี่แบบใส่กางเกงมาคือไม่ใส่เสื้อผ้ากันตั้งเยอะนะไม่ใส่เสื้อครึ่งท่อนบนเนี่ยถอดเสื้อกันเดินห้างกันเลยนะเมื่อวานนี้เยอะเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้มาเร็วไปเร็วหน่อยนะครับวันนี้แค่แวะมารายงานสถานการณ์ให้ทุกคนทราบนะครับว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างอากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันคราวหน้านะครับในช่อง Djung TV วันนี้ผมขอตัวลาไปอาบน้ำก่อนดีกว่านะครับจะได้เย็นสบายมากขึ้นขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ